สวัสดีค่ะ Mama Haga ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปช่วงประมาณ สอง วันก่อนที่เราจะย้ายบ้านนะคะ มาดูกันค่ะว่าเราต้องทำอะไรกันบ้าง ห้องนี้นะคะ ห้องนี้เคยเป็นห้อง เอ้ย ห้องนี้เป็นห้องเสื่อทาตามินะคะ คืออันนี้ ห้องเสื่อญี่ปุ่นแบบนี้นะ แต่ว่า ป๊าป๊าไม่อยากได้ ก็เลยซื้อ wood carpet มาปูนะคะ แต่ว่า ต้องปูกระดาษด้านล่างก่อน กระดาษกัน ราขึ้นแล้วก็กันพวกแมลงนะคะ วางกระดาษแล้วก็เอาแม็กยิง แม็กยิง ตรงที่เป็นขอบ ขอบของแต่ละเสื่อ
ดูน้ำมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวจับดีๆก่อน นี่นะคะ wood carpet เดี๋ยวเราก็จะปูวางลงไปเลย ทับบนกระดาษนี้ ข้างล่างมันเป็น
เฟล
ขนๆน่ะ เขาเรียกว่าอะไร
เฟล
ไม่ให้ลื่น ห้องเสื่อนี่ขนาดมันจะแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ก็คือ หกเสื่อ แปดเสื่อ สิบเสื่อ สิบสองเสื่อ เราก็แค่สั่ง wood carpet ที่ตามขนาดของห้องเรามานะคะ มันก็จะปูได้พอดีค่ะ อย่างห้องนี้ขนาดหกเสื่อนะคะ เราก็สั่ง carpet ขนาดหกเสื่อมาปูได้พอดีค่ะ ต้องเอาประตูตู้นี้ออกก่อนนะคะ เพราะว่า carpet มันติดค่ะ ปูไปไม่ได้ ตอนแรกนึกว่ามันจะปูได้ง่ายๆนะคะ แค่แบบว่ากางๆออกมาก็เสร็จ แต่ไม่ใช่เลยค่ะ มันหนักมาก แล้วกว่าจะแงะมันออกมาได้ทีละพับทีละพับ คือต้องใช้แรงเยอะมาก เหนื่อยมากค่ะ แล้วมันก็หนีบนิ้วเลือดไหลด้วยนะคะ จนต้องไปหาถุงมือมาใส่เลยค่ะ ใกล้สามโมงละ สรุปว่าไปต่อไม่ได้นะคะ เพราะว่าติดตรงนี้นิดเดียว เดี๋ยวต้องไปซื้อเลื่อยมาตัด เราจะตัดยังไงก็ยังคิดไม่ออกเลย ได้มาครึ่งห้อง เด็กๆจะกลับละ เดี๋ยวต้องไปรับเด็กๆก่อน กลับมาเก็บของต่อที่บ้านนะคะ ทั้งลังเปล่าแล้วก็เทปที่แปะลังนี้ บริษัทย้ายบ้านเขาก็จะเอามาทิ้งไว้ให้เราก่อนนะคะ ซึ่งล็อตแรกที่เขาเอามาทิ้งให้เราเราก็ใช้หมดไปแล้วนะ <laughs> แล้วเราก็เลยต้องโทรไปให้เขาเอามาเพิ่มให้นะคะ ห้องครัวนี่เป็นอะไรที่หนักใจมากที่สุดค่ะ เพราะว่ามีของเก็บอยู่ทุกอนูทั้งใต้ดินบนดินในตู้ในเก๊ะนะคะ รวมๆแล้วเนี่ยห้องครัวอย่างเดียวนี่ประมาณ สามสิบ ลังได้ค่ะ พวกนี้ก็เป็นแหล่งเสบียงใต้ดินของมาม่านะคะ ซึ่งพอรื้อๆออกมาแล้ว หมดอายุไปเยอะมากค่ะ ทิ้งๆไปนี่ไม่กล้าคิดเป็นเงินเลยนะคะ โอ้โห ห้องนี่มันอะไรเนี่ย
ห้องนี้มันเป็นห้องเด็กก่อนที่จะย้ายบ้านนะครับ
เก็บดีๆนะครับ อย่ามั่วๆนะ เดี๋ยวเวลาไปเอาออกไม่รู้เรื่องอะ รู้ไหม มิลินรู้ไหมคะ เก็บให้มันเป็น
คน
กลุ่มๆ
ดูนี้มี
พอพอ
ค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ
อืม รูปโยเจนนะคะ
แล้วก็ แคระไม่ดีน่ารักใช่ไหม
อ่ะอ่ะเร็วๆรีบๆเก็บเก็บให้เรียบร้อย
แล้วก็มีอันนี้ด้วย
ค่ะ เอาไปมิลินไม่ต้องมัวแต่ดูของค่ะ
เอ๊ะ
รีบเก็บค่ะ
ก็มันออกมาก็เลยลองดู
อะไรที่มันอยู่ด้วยกันก็ใส่กล่องเดียวกันนะ มันจะเวลาไปเอาออกมันจะได้รู้เรื่อง โอเค มาม่าไปทำอาหารต่อละ ตอนกลางคืนเรากลับมาที่บ้านใหม่อีกรอบนะคะเป็นยาฆ่าแมลงสาบนะคะ
อันนี้
มันจะเป็นแก๊ส เปิดแล้วก็รมควันเอาไว้ เปิดแล้วก็รมควันเอาไว้ให้มัน ให้ควันมันฆ่าแมลงสาบ ไล่แมลงสาบ มันให้ตายหรือว่ามันอะไร
ให้ตาย
เราก็มาทำเอาไว้ก่อน โคกิบุรีแล้วอะไรอีก
เป็นดานิกับโนมิ เป็น
โนนี่คืออะไร
โนมิก็มันเป็นมี มาเล็กๆนะมันเป็นที่ที่มันในโกน
อ๋อ
เหมือนหมาหรืออะไรเนี่ย
แมลงสาบ ด้านนี้เหมือนไรนะ ไรฝุ่นตัวไรอะไรอย่างนี้ โนมิ ป๊าป๊าบอกว่าเป็นคือเห็บ อ๋อ
ใส่น้ำ
นิดหน่อยเหรอ
อืมมันเป็นที่
อ๋อ
ไหนครับ
ใส่น้ำตามขีด
นาทีอะ ใส่แล้วก็หนึ่งนาทีจะมีแก๊สออก
อืม
อ่ะ อืม นี่
อืม หลังจากใส่ลงไปหนึ่งนาทีนะคะ โอ้ โอ้ มาแล้วไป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 
อ่ะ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 
ตอนนี้ประมาณสามทุ่มนะคะ เราเพิ่งนึกออกว่าเราลืมทำ เฮ้ย รถเรา
มาที่อะไร
คืออะไร
ที่ที่
สโมกเหรอ
อ๋ออ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ว่าแต่ข้างนอกมันได้ยินหรือเปล่าเนี่ย
เออ เสียง ทำไงอ่ะ มันต้องทำอะไรอ่ะ ข้างนอกเขาได้ยินแน่เลยอ่ะ เสียงควัน ก็เชียว
ちょっと隣行ってくるよ。
อ้าว เงียบแล้ว <laughs> แล้วอันเนี้ย เสียงตัวจับควัน ดังเลย มันมีปิดสวิตช์ไว้ก่อนไหมอะป๊าป๊า
อะไรนะ
อันนี้ป่ะ มันคืออันนี้ป่ะ
คืออะไรที่มัน
ที่เสียงดังอะ
ก็ที่อืมก็ยังไงดีอะ ああ、そっかそっか。扇風機があんま部屋に
ป๊าป๊าเพิ่งคิดได้ค่ะว่าในกล่องเขามีพลาสติกให้ครอบเครื่องดักควันนะคะ แต่ว่าป๊าป๊าไม่รู้แล้วก็ทิ้งไปแล้ว
ここは見てない。
ก็เลยต้องไปคุ้ยขยะขึ้นมาใหม่ค่ะ
うん。
อ๋อ มันมีตัวปิด
แต่ว่าไม่มี ไม่มีบันได
เอาอยู่ในรถ ยังไม่ได้เอาลง
ไม่เอาทำแล้ว
เอาเหรอ
อ่ะ
เราจะขึ้นไปได้ไง
ยกให้
จริงเหรอ
สู้
ยกยกจะยกไหวไหมเนี่ย
ๆอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวตกอ่ะ
しょうがない、大丈夫大丈夫。
โอ้ยก็รู้แล้วไม่ต้องยกก็ขึ้นมาตรงนี้ไง
อันตรายไง
ทำไมอ่ะ
ได้เหรอก็อันตรายสิก็มันไกลอ่ะ全然ไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่ <laughs> ขึ้นเหรอไม่ขึ้น
ใช่ใช่ちょっとそこ触ってて。
โอ้โหเนี่ย
オーケーな。
เดี๋ยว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  โอเค
อ่ะไปไป
อุตส่าห์มาเปิดชั้นเช็ดเรียบร้อย สรุปว่ามาลมควันตอนเย็น ไปไปไป กลับก่อนนะคะ ตอนนี้เกือบเกือบเที่ยงคืนวันพฤหัสนะคะ เราจะย้ายวันเสาร์แปดโมงเช้า พรุ่งนี้ต้องลุยอีกหนึ่งวันเต็มๆ ของเยอะมาก ยังไม่มีห้องไหนเสร็จสิ้นอย่างสมบูรณ์ กระจุยกระจายไปหมด ให้ย่าโชยุ พรุ่งนี้โชยุจะเป็นคนแรกที่ได้ไปนอนที่บ้านใหม่ <laughs>
よし。あれ、掃除機って何だっけ？あ、
อยู่ในรถป่ะ
บัวอยู่ที่บ้าน
อ้าว
บ้าน ในรถไม่มี
เหรอ วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ เช้านี้เราตื่นกันแต่เช้าแล้วก็ตะลุยเก็บของกันอย่างจริงจังเลยค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันที่เราจะย้ายแล้วนะคะ กระดาษรองจานอันนี้บริษัทย้ายบ้านเขาก็เอามาทิ้งไว้ให้นะคะ สะดวกดีค่ะ ไม่ต้องมานั่งห่อจานด้วยกระดาษทีละใบนะคะ แค่เอาแผ่นนี้ซ้อนๆกันไม่ให้จานมันกระแทกกันก็โอเคละค่ะ ย้ายบ้านรอบนี้เด็กๆช่วยได้เยอะมากเลยค่ะ ดูแลรับผิดชอบเก็บของตัวเองทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ช่วยกันกับป๊าป๊าเก็บห้องอื่นๆด้วยค่ะ พี่มิโซะนี่ย้ายบ้านบ่อยมากเลยนะคะ ตอนนี้อายุเก้าขวบ รอบนี้เป็นรอบที่ห้านะคะ ที่พี่มิโซะย้ายบ้าน เหมือนครอบครัวชนเผ่าเร่ร่อนเลยเนาะ
なんで最初にねえ、右マジで嫌なのよ。人に向かってやってくる。
ทุกคนครับนี่จะใส่อันนี้นะครับ ว้าว
はい、あらに変えた。入っていけ。ほら、イェーイ。え、これ割れ物ありだったっけ？
知らないよ。知らないよ。
え、待って、
หน้ากล่องกับข้างๆกล่องเขาก็จะมีให้เขียนนะคะ
割れ物あれ。
ว่าของเอาไปจากห้องไหน
なし。
เราก็จะเอาให้ไว้ที่ห้องไหน แล้วก็ของมีอะไรบ้าง แล้วก็เป็นของที่แตกได้หรือเปล่านะคะ
ทุกคนครับมิโซเซก็เลยจะช่วยมามาครับโอเค
はい。
ลาก
床に落ちてるからいけん。
โอ้連略ですね。
うん。
連略、連略。
これなんで上と下逆になってんだ？いいのこうやっちゃって。
それね、反対に書いて。反対書いて。
いいのがちょっと入ってねえ。
นี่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 ต้องเอา
เพราะอะไรอ่ะ
ก็ให้มันไม่ชนกันไงเอาอันนี้อะไร อืม เดี๋ยว โอ้
あ、なんかさ、大きい長い箱でまだ
そうだ、あの
うん。俺ら向こう、わかんない。สองจานเหรอ
ถ้ามันอันเล็กก็ทำอย่างนี้เอาปล่อย
あ、じゃあ、パパ何やってるの？もう終わった？
いや、終わってないよ。今、
อ่ะแล้วก็ห่อปิด
いろいろ見て回りながら。
เอาใส่ตรงนี้ค่ะ
ไม่ติดเทปเหมือน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จริงๆการเขียนเนี่ยเราควรจะเขียนด้านข้างมากกว่านะคะ เพราะว่าเวลาที่ลังมันซ้อนๆกันน่ะ เราจะมองไม่เห็นด้านบนเนาะ เราต้องดูด้านข้างเป็นหลัก
待って、こっちもあるよ。
แรกๆมามาคิดผิดไปนะคะ มาเขียนบนกล่อง เลยต้องตามไปเขียนด้านข้างกล่อง ย้อนหลังอีกหลายกล่องเลยค่ะ
あと、こっちも。
上になんか重いもの
นี่ก็ปิดแน่นๆหน่อยสิลูก
あれ？あ、やばい、もう、もうない、もうない、ない、ない。テープ、
ปิดแน่นๆแน่นๆ
あ、ない。
テープない。
หมดแล้วเหรอ
あともう、パパのところにちょこっと、もうほんと少しばっかりやるだけだな。
เฮ้ยยังไม่ได้ปิดประตู
軽いもの。
มาโด
軽い。
ป๊าป๊ากับเด็กๆช่วยกันย้ายกล่องที่แพ็คเสร็จแล้วเข้าไปไว้ในห้องเสื่อก่อนนะคะ เพราะว่า มันเริ่มจะเต็มจนเดินแทบจะไม่ได้แล้วค่ะทางฝั่งนี้ แวบมาดูบ้านเขาทำพื้นบ้านแป๊บหนึ่งนะคะ เลยให้เด็กๆเอากระเป๋านักเรียนมาเลย
すいません。
自分たちのやつをさ。
だってランドセル背負ってて。
เอามา
だってほら、あの、
元気に学校登校します。
แวะมาดูเขาทำพื้นบ้านนิดนึงนะคะ
何かな。はい。うん。
ให้เขาลงพื้น ลงแว็กซ์แบบที่สัตว์มันจะวิ่งได้นะคะ เพราะว่าแว็กซ์ธรรมดาสัตว์มันจะลื่น อันนี้ก็เลยเป็นแบบเพชรแว็กซ์ที่แบบ เพราะปกติโชยุเดินพื้นอย่างนี้ลื่นนะคะ เลยต้องแว็กซ์แบบพิเศษให้สัตว์เดินได้
お、すげえできてる。
นี่คือเขาเอาแว็กซ์ออกนะ เขาเอาแว็กซ์ออก เดี๋ยวเขาจะลงแว็กซ์อีกที
すごい、結構広いですよね。すごいっていうか、ここだけ。
เพราะว่าถ้าเป็นแว็กซ์ธรรมดาแล้วสัตว์มันวิ่งอ่ะ มันลื่นแล้วข้อเท้ามันจะเสียนะคะ ต้องลงแว็กซ์ที่เป็นสำหรับสัตว์เดินได้วิ่งได้โดยเฉพาะ
ねえ。
มาร์คเล็กมาก ตอนนี้เกือบๆจะบ่ายโมงแล้วค่ะ คิดอะไรไม่ออกนะคะ มื้อเที่ยงก็เลยแวะร้านซูชิใกล้ๆบ้านเลยค่ะ กินให้จบๆนะคะ แล้วก็จะกลับไปตะลุยเก็บของกันต่อค่ะ
อันนั้นอิกุระคือของป๊าป๊านะคะเหมือนเดจาตุเย่下最初イチゴかと思ったわ。ね。
ซูชิคาเฟ่
อร่อย
อ๋อเหรอ
美味しくない。
เติมพลังเรียบร้อยนะคะ กลับไปใช้แรงงานกันต่อ
どうせ、どうやって見てもらえんだよ。มีแค่ขนของชุจังอะ
นะคะ
เต็มเลย
อ่ะไปลงไปค่ะ
やだ。
ให้พี่มิโซะล้างพัดลม
あれ、醤油は？
知らん。あ、しょっちゃんなんぼるの？
あ、違う。うん。何？
ตากไว้บนนั้นน่ะ ตากไว้ มิลินอย่าโยนแรงมันหักนะ
だっていつもこの癖だもん。この癖は治らないよ。もう慣れたから。ทุกคนคะโชยุมาแล้วครับ อยู่ในแครี่นี้เห็นไหม
มอง ไม่เห็น
อืม
はい、
うん。
ちょっとそう。
俺と右、俺とママは安全な方から。
โอเค
ダメ、暴れてる。イエーイ。
โชยุได้เป็นคนแรกที่อยู่บ้านนี้เลย
ちょっと中で受け取るか。はい。
เพราะว่าพรุ่งนี้มันยุ่งๆก็เลยเอามาไว้ก่อนเลยนะคะ
危ないね、危ないから。そこに決めたんだっけ？
とりあえずはね、ここは。
そうそう。
อ้าวไหนบอกจะไว้ corner นู้นเนี่ย
あっちも。
อันนู้นดีกว่าไหมเพราะว่าตรงนี้เดี๋ยว
ก็ไม่ใช่คุยกันแล้วว่าที่เนี่ยเป็นไม่มีไม่มี coating อะรู้หมด
大丈夫だよ。
อ๋อกลัวเสียเหรอ
よし、じゃあここでちょっと遊ばせてみよう。
กลัวว่าจะเสียเหรอ
อ๋อ
ちょっと待って、探するよ。
ก็มันเป็น temporary ไง รู้ว่าที่นี่
はい、
ที่นู่นก็ได้ไหม เพราะเดี๋ยวเขาเอาทีวีเชลฟ์อะไรมาจะยุ่งยุ่ง
しょっちゃん出る？
そうそうそう。
え？一回出してみてもいいでしょ。うん。やっぱりね、デビューは嘘なのさ。うさまる。
โชยุงง
おう。ここ新しい家だから大丈夫だよ。滑る。
โชยุ
お出た。
โชยุ โชยุมาอยู่บ้านใหม่นะ มาเฝ้าบ้านให้ก่อนนะ โอเคไหม
よろしくね。なんでその滑ってんの？ちょっと待ってね。ここ来てよ。実験していた。
ดูซิว่ามัน
な、見てみよう、パパ滑らないか。全然滑ってる様子はないけど。どう？うん、滑ってない、滑ってない。
มันยังไม่ได้เดินเลยจะรู้ได้ไง
勇気ある。ก็ปกติถ้ายืนตรงนี้มันจะ
ลื่นไหมโชยุลื่นไหมครับ
いや、ここの床はいい床だね。めちゃめちゃ遠いところに。
อ้าไม่ลื่นจริงด้วย โชยุบ้านใหม่
あそこで配合してこう。
ห้ามกัดนะโชยุ
めっちゃ早い。ห้ามกัดนะคะカメラも
わかりました。じゃあ、ちょっともうドアそこ、まだ閉めて。
ไปทางนู้นไปกงอยู่ทางนู้นให้มันวิ่งไปทางนู้นดิ
カーテン閉める。
ここまでかな。
โชยุ โชยุเฝ้าบ้านนะ เฝ้าบ้านนะคืนนี้เข้าใจไหมครับ
何やってんの？ทุกคนจำได้ไหมคะเวลาโชยุมาบ้านเราเวลาที่เราอยู่บ้านนี้นะคะ ไม่ใช่บ้านนี้นะคะตรงที่ตอนแรกโชยุมาบ้านเราอะนะคะโชยุรุดอู้อู้เหมือน
อืม
swimming เลยนะคะแต่ว่าตอนนี้มันเขาใส่วักซ์
อืม
ก็เลยมัน
ข้างมันเหม็นมากอ่ะ
ก็เลยมันไม่ลื่นแล้วนะคะ
เนี่ย よし
ค่ะ
ก็เลยหมามาก็ไม่เป็นไร
<laughs>
อยากได้โกลเด้นเลยตัวริบ้าเนาะ
ラブラドール。
โชยุเฝ้าบ้านนะครับ รู้ไหมครับ
こっちもかっていこうかな。
โชยุเฝ้าบ้านนะ โชยุได้มาอยู่คนแรก โชยุเฝ้าบ้าน
โชยุโตแล้วอะไม่เป็นไร
快適だね。
ก่อนกลับนะคะ เราไปกดกริ่งสวัสดีบ้านข้างๆนะคะ สองฝั่ง แล้วก็ทางฝั่งตรงข้ามกับฝั่งที่ทะแยงทะแยงกับบ้านเราด้วยนะคะ ว่าพรุ่งนี้เราจะขนของย้ายบ้านเข้ามานะคะ อาจจะมีรถจอดเกะกะหน้าบ้าน แล้วก็เอ่ออาจจะขนของกันเสียงดังอะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องขอโทษไว้ล่วงหน้าด้วยค่ะ ปกติตามธรรมเนียมคนญี่ปุ่นนะคะ คนที่ย้ายบ้านเข้ามาใหม่เนี่ย จะต้องซื้อของเล็กๆน้อยๆไปสวัสดีเพื่อนบ้านนะคะ ที่อยู่ติดกับเราซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ แล้วก็อาจจะเอ่อรวมด้านทะแยงไปด้วยเนาะ ถ้าเป็นคนที่อยู่แมนชั่นหรือคอนโดก็ต้องเพิ่มห้องข้างล่างไปด้วยค่ะ เพราะว่าเราอาจจะทำเสียงดังลงไปข้างล่างนะคะ คืนนี้เราก็ยังกลับมาเก็บของที่ยังเหลืออยู่กันต่อนะคะ เราก็ยังมีตู้เย็นตู้ใหญ่ตู้นึง แล้วก็ตู้แช่แข็งอีกตู้นึงที่ต้องเอาของออก แล้วก็ถอดปลั๊กไว้ตั้งแต่คืนนี้เลยค่ะ แล้วก็ยังมีของที่เรายังต้องใช้คืนนี้กับใช้ช่วงเช้าอีกนะคะ ก็คิดว่าจะเก็บควบคู่ไปกับ เอ่อ เวลาที่บริษัทเขามาขนไปเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมจนจบนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูวันที่เราจะย้ายบ้านกันนะคะ ว่าข้าวของบ้านเรามันเยอะขนาดไหน แล้วก็ทุลักทุเลแค่ไหนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ